ตรงซอยกิ่งเพชรนะคะ
อืมก็เผื่อจะ
เราสะดวกขึ้นรถไฟฟ้ามาลงสถานีรถไฟฟ้าราชเทวี แล้วก็เดินเข้ามาหน่อย
ค่ะ อือฮึเราเปิดให้อบรมทุกวันเลยเปล่าคะหรือว่าเป็นรอบ
นะคะ ก็เดือนละครั้งค่ะ ก็สามารถดูได้ทางเว็บไซต์อะค่ะ ก็จะเขียนวันที่ว่ามีอบรมวันไหนบ้างอะไรเงี้ย
ๆค่ะ อืมฮึสำหรับใครที่สนใจนะคะทิ้งท้ายแล้วกันนะคะให้ทางด้านของคุณณัฐจงกลนะคะฝากไว้ทั้งในเรื่องของโปรแกรมออมทองกับ GCAP นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
gift card สำหรับใครที่อยากจะให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ค่ะ คงต้องฝากของส่วนของบริษัท GCAP ด้วยนะคะ ว่าในส่วนของการลงทุนทองคำอะค่ะ ก็ของทางเราอะค่ะนำเสนอเรื่องของทองแท่ง 99.99 96.5 นะคะ แล้วก็กิฟต์การ์ดทองคำแล้วก็โปรแกรมออมทองนะคะ ก็ฝากตรงนี้ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะสำหรับใครที่กำลังจะหาให้กับทางด้านของคนที่เรารักนะคะก็สามารถดูด้านของ gift card ทองคำนี้ได้นะคะสอบถามได้ที่ GCAP นะคะเบอร์โทร 026110500 นะคะหรือว่าจะปรึกษาเรื่องของการลงทุนในทองคำก็ได้เช่นเดียวกันด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 60 ปีนะคะโทรไปได้เบอร์นี้เช่นกันหรือที่เว็บไซต์ gcap.co.th นะคะส่วนวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณณัฐจงกลนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณณัฐจงกลปิ่นทองนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท GCAP จำกัดที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะย้ำอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะคะเรื่องของการลงทุนในทองคำค่ะต้องยอมรับว่าในปีนี้นะคะเป็นปีที่ทองคำมีความผันผวนแล้วก็มีแนวโน้มเป็นขาลงต่อเนื่องนะคะ GCAP ประเมินไว้ค่ะว่าราคาทองคำในปีนี้นะคะน่าจะเป็นขาลงนะคะโดยมีโอกาสปรับตัวลงประมาณ 15% นะคะแล้วก็ช่วงไตรมาสหนึ่งนี่แหละค่ะที่จะเราได้เห็นนะคะราคาทองคำที่ย่อตัวลงมาแต่ปลายไตรมาส2นะคะเมื่อความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหนี้สินในยุโรปที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเรื่องเงินเฟ้อที่อาจจะเกิดขึ้นในสหรัฐหลังจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวนะคะก็จะกลายเป็นราคาเป็นปัจจัยนะคะที่มาช่วยสนับสนุนราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้ในช่วงไตรมาส2นะคะดังนั้นใครที่สนใจลงทุนนะคะก็สามารถเข้าซื้อได้ในช่วงไตรมาสแรกราคาประมาณ 1,175 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 1,154 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนไตรมาส 2 ที่ราคามีโอกาสขยับขึ้นไปนั้นก็อาจจะไปแตะได้ถึง 1,350 ดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วนใครที่บอกว่ารอราคาทองคำบ้านเรานะคะจะขึ้นไปได้ 25,000 26,000 เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2008-2009 นะคะก็คงต้องรออีกระยะใหญ่ๆเลยด้วยนะคะนี่คือมุมมองที่เรานำมาฝากกันนะคะแล้วก็อย่าลืมว่า ตรุษจีนนี้ก็สามารถให้อั่งเปาทองคำเป็นของขวัญได้ค่ะส่วนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะวันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote นะคะของพลาโตนะคะซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวกรีกนะคะหลายคนรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะคะทิ้งท้ายในช่วงท้ายรายการแล้วก็พูดคุยกันได้ที่ Facebook ค่ะ Smart Money _Money Channel วันนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Self-conquest is the greatest of victory.
การชนะใจตนเองเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ที่สุด ปลาโต